If there are final two and you're one of the final two, who will be the other one? How do you feel? So many people think that you're the winner. Xin chào เวียดนาม สวัสดีค่ะ พี่ชี่ค่ะเจได
เรียนสัว จบเรียบสัวสวัสดีค่ะ
จุงเรียบซัว How to say I love you?
ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នា
Oh my god. เราจะไปดู Miss Grand International รอบ Preliminary นะคะ สนุกมันแน่นอนเพราะว่าขอไปดูรอบชุดประจำชาติมาแล้ว คือยิ่งใหญ่อลังการมากเสียงเชียร์ดังมากเลยเนาะพี่ชี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเวียดนามอ่ะ เวียดนามคือแบบเล่นใหญ่อลังการมาก
ชอบชุดชอบมา
ชอบชุดโอ้
ก
เอาไปเลย เอาชุดประจำชาติไปเลย
ใช่ มีไฟด้วย
นึกว่าชุดเทศกาลกินเจ ไทยแลนด์อุ้มกระพือปีกอย่างเงี้ย
Miss Grand Thailand.
Cambodia คือซิโคล
ซีโครโรซีโครชอบมาก
<laughs>
วันนี้ต้องเตรียมยาดม ไม่ได้เตรียมของฝากให้พี่ชี่เลยแล้วสัญญากับพี่ชี่ไว้ว่าเดี๋ยววันที่พี่ชี่อำลาตำแหน่งเราต้องมีของฝากให้ใช่ปะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะแค่ให้ยืมห้องแต่งตัว <laughs> แค่นี้เป็นบุญแล้วค่ะ
เอก Cambodia มีไหมอันนี้
ไม่ค่ะ
พี่ my gift from Thailand Thai from Thailand
อุ้ย ขอบคุณนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ผ้าไหม
ผ้าใหม่
ผ้าไหมผ้าไหม
ค่ะโอ้ยเยอะมาก
เอาไว้ดมตอนเชียร์นางงามแบบ จะเป็นลม
โอเคค่ะพี่ฟ้าชอบอันนี้มาก
นี่ไงที่พี่ฟ้าขาย
อ๋อ
ในไลฟ์ TikTok ไง
พี่ฟ้าตอนที่ไปอินเตอร์คือแบบพี่ฟ้าตอนที่ไปอินเตอร์คือแบบดมทั้งวัน
พี่ฟ้าขาย แจ็คสันหวังก็ใช้อันนี้ เขาคือยาดมหนุมานนะคะ
ซึ่งตัวยาดมหนุมานนอกจากจะทำให้ดมแล้วรู้สึกผ่อนคลายชื่นคลายเครียดคลายกังวลกลิ่นหอมของสมุนไพรจากทางใต้ลูกกระวานดอกกานพลูหัวประหอม
สด มี ใต้
วันนี้บอกไปต้องไปเชียร์นางงามท่ามกลางคนเป็นหมื่น
หอมมาก
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะยาดมหนุมานช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดใครจะเป็นลมได้นะคะ
เดี๋ยวไปก่อนนะคะพี่ชี่ มาทำผมกับมาดามแพมนะคะ
ก็เป็นพี่เลี้ยงนางงามมัดผมมาเยี่ยมากรับไม่ได้
เฮ้ยเป็นเกียรติมูาก
เอ็นด
แต่งหน้าทำผมเสร็จก็มาที่ฟูโตสเตเดียมมางาน
เพื่อ
Miss Grand International นะคะ มาถึงก็ถ่ายรูปกันที่backdrop กันเลยค่ะ วันนี้ปอเปียมาในลุคสีเขียวเหนียวมงชุดผ้ากำมะหยี่สีเขียวปักคริสตัลแบรนด์เกรสเม่รามอินทรากม.8 แต่งหน้าด้วยตัวเองทำผมโดยมาดามแพมขอบคุณมาดามแพมมากๆเลยนะคะตั้งชื่อลุคนี้ว่ายาดมหนุมานนารีสีชุดเหมือนกับสียาดมมาก
ค่ะ ด้วย จาก แต่ง และ ขอ เพราะว่า ใหญ่มากกานะ
วันนี้มีโอเปร่าแน่นอนนะคะทุกมิสแกรนด์กา
<laughs>
ไปอยู่หลังเวที Miss Grand International แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ มุมนี้ นี่ backdrop นี่คือมุมนี้เขาไหว้เจ้าที่อยู่ จุดธูปก้านเดียวด้วย ชีสวยแล
ขอบคุณนะคะใส่ชุดของ GL
้ว ใส่สีเขียวเหมือนกันเล ย
ของ GL กันแหละ
ของ GL นี่ของเกรซเม่ มาเชียร์ Cambodia แน่เลย
มาเชียร์ Cambodia ค่ะ
นี่ก็มาเชียร์ไทยแลนด์อุ้มทวีพร
แต่ไม่ใช่เชียร์แค่ Cambodia เชียร์ประเทศอื่นๆด้วย
เรารู้เปร
โคลอมเบีย
ู
เมียนมา
โอเคเปรูเวียดนาม ฮูมอฮูมอ
เวียดนามเวียดนาม ไทยแลนด์ เมียนมาโคลอมเบียเปรู
ไทยแลนด์เวียดนามเปรูโคลอมเบีย same me.
ไอ้ really?
Oh yes. Dominican Republic.
Yeah.
USA.
USA โอ้ชอบ USA มาก She like very gorgeous.
Yeah. พ่อลูก
Live from Phu Tho Stadium, Ho Chi Minh City, Vietnam.
โกล่าเอาไปกินเลยอ่ะ
เอาไปกินเลยฟาดเรียบ
รถนะ เปียบต่อเปียบมาแล้ว
ปอเปี๊ยะจะบินแล้ว
ติดฉันเหมือนกัน
โอ้ย
ตาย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 
บอกเลยนะคะว่าการมาดูนางงามหน้าเวทีของจริงสวยกว่าในจอเยอะมาก สวยจนเป็นลมขอคว้ายาดมหนุมานมาดมก่อนนะคะ
เออดูไปดูมาก็คล้ายกูอยู่เหมือนกันนะ
เรีย รอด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  โอ้ ลอ เลย เอ๊ สารตะเกฟิลิปปินส์ลมว้าย ไทยแลนด์จะมาแล้วทุกคน ขวามือเปล่า ขวามือ มาแล้ว มากภาพดีมาก รอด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 ภาพไม่เป็นใจไม่เป็นไร แต่หน้าสวย นี่นะ นี่ สวย ไทยแลนด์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  สวยมากลูกสาวยูเครน นั่งดีดก็
รอบชุดราตรีจบแล้วนะคะทุกคนชอบใครกันบ้างพี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นรอบชุดว่ายน้ำค่ะเดี๋ยวจบรอบชุดว่ายน้ำปอเป็ดจะมาขอ
คะ
top 5ให้ฟังนะคะว่าจะมีใครบ้าง
โคลัมเบียโคลัมเบีย
Czech Republic.
แรงมาก
Miss Grand Dominican Republic.
มาต้องเอาคนออกคนหนึ่งแล้วอ่ะ ต้องเอานางเข้าห้าง อ๋อจริตอ่ะ
Miss Grand Ghana.
รอด เดินได้นางเดินได้ เนเธอร์แลนด์โอ้ย
Miss Grand.
ไป อมช่วยอมช่วย
Miss Grand Peru.
ลาด สายลาด อ๋อ ลาด ลาด โอ้ยภูมิใจอ่ะรอด นางสวยอ่ะ
Miss Grand US. Miss Grand Vietnam.
รอด แม่ตัวแม่ Great job tonight.
Yeah, thank you so much.
Oh my God, you're so beautiful in person.
I would love to go to Thailand. Hopefully, I come in the top 10. And I will be going to, just saying.
Yes. I'm Xin chào Vietnam.
Hello.
Hello, Huang Phương.
Yeah, it's real.
Is your name? I follow your Instagram.
Yes. Oh, is it? Thank you so much.
Yeah. Yeah, you did a great job.
Where are you from?
I'm from Thailand.
Ah, สวัสดีสวยมาก
สวยมาก You're hermosa.
Hermosa.
You did a good job today. You
Thank you. Thank you so much.
with the hat.
I'm so happy. I'm so happy. I love you guys. Love you, Thailand.
How do you feel? So many people think that you're the winner.
Oh, I hope so. <laughs> I'm just so happy.
Yeah.
And if it doesn't happen, I will still be so grateful for all your support. So thank you so much.
Yes, I have one fun question to ask you.
Yes.
If there are final two and you're one of the final two, who will be the other one?
Vietnam.
Oh my God!
Lele. Lele. I love Lele.
You love Lele.
I love all of them. I love all of them. I have like 10 girls for top five. I can't. I don't know how to do it.
Oh my God.
It's hard to choose this year. It's hard to choose.
It's tough. It's tough.
Yes.
I see.
Love you guys.
Okay. มาได้เวลา call top 5 แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงต่อการโดนทัวร์มากที่สุด แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเธอรอฟังมากที่สุดเลยใช่ไหมล่ะวันนี้วันที่ 24 แล้วอีกหนึ่งวันจะเป็นวัน final ก็คือวันพรุ่งนี้อ้าวจริงๆวันนี้ก็เป็นคืนหมาหอนนะ คนแรกเลยนะแบบคิดว่าเปรู วันที่ 2 โคลัมเบีย ถ้าเขาไม่ติดเรื่องสัญญานะ คนที่ 3 เมียนมา คนที่ 4 USA คนที่ 5 ขายของสปอนเซอร์ก่อนนะคะ นี่ก็คือยาดมหนุมานนะคะ ยาดมที่แจ็คสันหวังแล้วก็อิงฟ้าใช้ปอเปียะก็ใช้ด้วยนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้หายเครียดหายกังวล ยาดมหนุมานนี้ เป็นยาดมสมุนไพรไทย ไม่เครียดเลย เป็นการดูนางงามที่ไม่เครียดเลย มีแบบเป็นหลอดอย่างนี้ด้วยนะคะ เอาไว้พกแบบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเครียดมากกับการดูนางงาม ก็ดมทั้งยาดมหนุมานแล้วก็ยาดมอินโนเลยนะคะ ทั้งสองตัวนี้มีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านหนังสือ 11 บุ๊กทุกสาขา ร้านไปรษณีย์ไทย ก็ร้านขายยาชั้นนำนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ คนที่ 4 USA คนที่ 5 Thailand อ๋อพอเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนที่แบบอยู่บนเตียงคนไข้เลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คือเหมือนเดิมเลยอ่ะ หลายๆคนคิดว่าอุ้มอาจจะไม่ถึงใช่ปะแต่ปอเปียะมองว่าอุ้มมีศักยภาพมันมีประสบการณ์ทีมดีอยู่แล้วด้วย แล้วก็เฮ้ยทุกคนอุ้มทำชุดราตรีใหม่นะวัน final ไม่ใช่ชุดดำชุดเขียวอย่างที่ทุกคนเห็น มีชุดที่ 3 นะ คิดว่าน่าจะมาแบบว้าวเลยอะถ้าใครจะลงจาก top 5 นี้ คิดว่าน่าจะมีเป็น USA ถ้า USA ไม่เข้า คิดว่าประเทศน่าจะเป็นประเทศที่แบบเราคิดไม่ถึง อยากให้เป็นเนเธอร์แลนด์เพราะสวยมาก ถ้าไม่ใช่เนเธอร์แลนด์เข้ามาแทน ก็คิดว่าเวียดนามวัดหน้างานจบ ใครคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ว่ากันนะคะ คอมเมนต์มาทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับโพลนี้ แล้วก็เกิดว่า top 5 ตามนี้ทุกคนคิดว่าใครมงสำหรับปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะคิดว่า
เปรูจบแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าโพล top 5ของคุณเป็นใครนะ แล้วยังมีคอนเทนต์ที่ผมไปทำเที่ยวที่เวียดนามอีกตั้งเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งแบรนด์เวียดนาม คาเฟ่เวียดนาม เขาบอกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เลยจริงหรือเปล่า สตรีทฟู้ดอร่อยๆ ใส่ชุดอ่าวหญ่กลางเมือง กล้าทำหรือเปล่าถ้า feedback คลิปนี้ดี เดี๋ยวทำแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย